เดิมนะคะจากคลิป ก่อนหน้านี้ก็คือที่ครูเคยบอกว่าทุกคนน่ะได้เลือกชีวิตตัวเองก่อนการมาเกิดแล้ว ก็คือว่าเราทุกคนน่ะเดิมๆเลยอะเราเกิดมาจากที่พระผู้สร้างเนี่ยเป็นคนสร้างเราขึ้นมา เป็นคนที่ทำให้เราเนี่ยได้มาเกิด และพระผู้สร้างเนี่ยไม่ใช่ศาสนาใดศาสนาหนึ่งไม่ใช่ของศาสนาคริสต์ไม่ใช่ของอิสลามแต่เป็นผู้ที่ สร้างทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นเอกภพนี้จักรวาลนี้ค่ะ แล้วเราอะค่ะได้เขียน บทละครชีวิตตัวเราเอง ร่วมกับพระผู้สร้างเพื่ออะไรเพื่อให้ตัวเราเองเนี่ยได้มาเล่นเกี่ยวกับบทละครที่เราเขียนไว้ก่อนการมาเกิดเนี่ยบนโลกใบนี้ เพื่อที่จะได้เรียนรู้นะคะร่วมกันเรียนรู้ร่วมกันหาประสบการณ์ควบคู่ไปกับพระเจ้านะคะบางคนนะคะก็เขียนให้ตัวเองเนี่ย มีชีวิตที่อกหักซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขียนให้ชีวิตตัวเองเนี่ยซับซ้อนนะคะเขียนให้แบบ ปมที่มันมีปมเงื่อนปมที่มันโอ้ยากแก่การที่จะตื่นมากๆอย่างเงี้ยแต่ทุกอย่างเนี่ยครูอยากจะบอกให้ว่าทุกคนเนี่ยเป็นผู้ที่เลือกที่จะให้ชีวิตตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนที่เป็นเหมือนปัจจุบันนี้ค่ะทีนี้เขาก็เรียกว่าเขาเรียกเงื่อนไขนี้ว่าพันธสัญญาเดิมคือพันธสัญญาก่อนการมาเกิดที่เรามีไว้กับพระผู้สร้างหรือพระเจ้าเขียนเอาไว้แล้วเราก็ลงมาเกิดพอเรามาเกิดปั๊บแต่เงื่อนไขที่ก่อนจะลงมาเกิดก็คือเราทุกคนต้องลืมว่าเราเคยเป็นใครมาก่อนและเราก็ต้องลืมว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เขียนเรื่องราวชีวิตตัวเองเนี่ยก่อนที่จะลงมาเกิดเนี่ยให้ลืมหมดเลย แล้วเราก็ถึงจะมาจุติบนโลกใบนี้ด้วยดินน้ำลมไฟธาตุนี่แหละด้วยธาตุทั้งสี่ธาตุ นะคะเสร็จแล้วทีนี้พอเรามาเกิดบนโลกใบนี้ด้วยภาวะของความลืมจำไม่ได้ใช่ไหม ทีนี้ เราก็มีพันธสัญญาหรือเงื่อนไขเดิมอยู่แล้วที่เราเขียนบทละครกับชีวิตตัวเองเอาไว้อะค่ะเราก็ต้องแก้เงื่อนไขนั้นให้ได้เราก็ต้องผ่านเงื่อนไขนั้นให้ได้ทีนี้สมมติว่าเราบอกว่าเรามาเกิดบนโลกใบนี้แล้วเราต้องมีความรักที่อกหักซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็ไม่สามารถผ่านเงื่อนไขนี้ได้ใช่ไหมแล้วเราก็มีความโกรธความแค้นความเกลียดนะคะแล้วพอเราตายจากไปเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องกลับมาตามหาความรักครั้งใหม่ให้ได้ที่มันดีกว่าเดิมเราก็กลับมาเกิดใหม่อีกด้วยพันธสัญญาใหม่อีกครั้งหนึ่งสรุปแล้วก็คือเราจะมีพันธสัญญาเดิมที่มันมีที่เราต้องเขียนอยู่แล้วอะที่เราเขียนมาไว้ตั้งแต่แรกแล้วอะเราผ่านมันไปไม่ได้และเรามาเกิดใหม่เรามาเจอพันธสัญญาใหม่อีกที่เราผ่านมันไม่ได้อีกมันก็เลยเป็น พันธสัญญาที่ผูกกันมาเรื่อยๆหรือเขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกนะคะที่มันเกิดการมีปมหรือผูกปมหรือมีสิ่งที่มันติดอยู่ในใจเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้จนถึงทุกวันนี้ค่ะนะคะทีนี้สิ่งสำคัญเลยเราต้องกลับไปรู้ให้ได้ว่า เราอะคือผู้ที่เขียนชีวิตตัวเองนะคะทั้งหมดเลยคือผู้เลือกชีวิตตัวเองทั้งหมดเลยนะคะแล้วเราจะต้องทำยังไงอ่ะนี่แหละเดี๋ยวมาต่อคลิปหน้านะคะโอเคไหมมันไม่จบคลิปนี้